ล้อลอยเลยครับล้อลอยครับท่านผู้ชม ล้อลอยเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ครับ วันนี้ผมมาที่อำเภอลองจังหวัดแพร่ มาเพื่อที่จะ มาดูรถไถนั่งขับไทยประดิษฐ์นะครับของช่างปูนะครับ อยู่ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถนั่งขับไทยประดิษฐ์นะครับซึ่งดัดแปลงมาจากรถไถนั่งขับนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าอู่ของช่างปูนะครับอยู่ที่ตัวอำเภอรองจังหวัดแพร่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูรายละเอียดและไปดูการทำงานของรถช่างปูนะครับความเป็นมาของรถช่างปูกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปคุยกับช่างปู่นะครับผู้ผลิตรถไถนั่งขับไทยประดิษฐ์ในโซนภาคเหนือนะครับน่าจะมีอยู่แค่คนเดียวนะครับที่ลองจังหวัดแพร่นะครับเท่าที่ผมเคยทำคลิปมานะครับช่างอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับส่วนมาก แต่ที่นี่ครับผมตามมาถึงที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกับรถคันนี้ของช่างปู่นะครับทักทายช่างปู่กันเลยครับสวัสดีครับช่างปู่ครับสวัสดีครับ พอดีผมก็ดูใน YouTube นะครับช่างปู่ครับว่า ทางภาคเหนือจังหวัดแพร่เนี่ยก็มีรถไถนั่งขับเหมือนกันนะครับ ก็เดิมทีนี้ ได้ข่าวว่าช่างปู่นี่ก็เป็นคนทางภาคอีสานเหมือนกันใช่ไหมฮะ เป็นคนชัยภูมินะ
ครับ
อ๋อมาได้มีครอบครัวที่นี่นะครับ ก็มีความรู้ในเรื่องของช่างนะครับ จริงๆขออนุญาตช่างปูนะครับ จริงๆแล้วช่างปูนี่ก็มีร้านที่จังหวัดแพร่เนี่ยครับเป็นร้านอู่ปอรุ่งเรืองนะครับ เปลี่ยนยางรถยนต์ยางใหม่ยางเก่าปะยางเปลี่ยนยางเช็คซ่อมเบรกคลัตช์อัดลูกหมากนะครับ มีหลากหลายนะครับ ถ้าท่านผู้ชมที่อยู่ทางจังหวัดแพร่อยู่อำเภอลองก็คงจะรู้จักช่างปูดีนะครับผมไปถามช่างปูนะครับว่า รถไถนั่งขับคันนี้นี่เป็นคันที่เท่าไหร่ที่ช่างปูทำมาแล้วครับ
ที่ทำมานี่คือ คันที่9ครับ
คันที่9นะครับ
ครับคันที่9แต่คันนี้เราทำใช้เองของเป็นของช่างเป็นตัวทดลอง
อ๋อนี่เป็นคันแรกหรือเปล่า
ครับครับ
คันแรก
ครับ
อ๋อนี่คือเป็นต้นแบบ
ตัวทดลอง ครับ
เป็นต้นแบบ เสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าตัวของช่างปูเองเป็นคนเสียงเล็กนะ <laughs> แล้วผมก็ไม่ได้เตรียมไมค์มาด้วยวันนี้นะครับ มาไกลแต่ไม่ได้เตรียมไมค์มานะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย โครงนี้เป็นโครงของยี่ห้อนะฮะ
จักรเพชรครับ
จักรเพชร2เกียร์เดินหน้า
ครับ
2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมรายละเอียดกันก่อนนะฮะ เนี่ยฮะสไตล์ของช่างปู่นะฮะ เครื่องนี้เป็นเครื่องยันมาครับท่านผู้ชมนะ
เย็นมาก
CF 115ลูกโลกเนาะ
ครับ
รุ่นเป็นรุ่นเก่าหรือว่าโอ้สุดยอดนะครับรุ่นนี้เนี่ยหายากนะ115แรงเนี่ย11แรงครึ่งเนี่ยไม่ใช่115แรงนะครับเลข11แรงครึ่งนะครับ115เนี่ยดูดอกยางซะก่อนนะขอบนี้เป็นขอบอะไรครับท่าน
ขอบ16 750ครับ
ยางนี้เป็นยางขอบ16
เบอร์750ครับ
750โอ้โหแล้วกระทะนี้เป็นกระทะ
6ล้อครับ
6ล้อเลยนะ
ครับเป็น6ล้อ
ไอ้ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ใส่ประกบ
ล้อเหล็ก
ล้อเหล็กครับ
อ๋อเวลาลงไถนานะครับ
ไถนาน้ำ
อ๋อประกบล้อเหล็ก
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ล้อกระทะนี่เป็นล้อกระทะ6ล้อนะฮะ นี่รูเดิมกระทะ6ล้อเนี่ยท่านผู้ชม แต่ช่างปู ใช้แผ่นเพจเนาะ
ครับ
เรียกแผ่นเพจที่มี4รูเอามาเชื่อมต่อนี่เชื่อมเองหรือว่า
เชื่อมเองครับ
เชื่อมเองนะ
เชื่อมเอง
เชื่อมต้องให้ได้ศูนย์ด้วยไหม
ได้ต้องได้ศูนย์
เนาะ ต้องให้ได้ศูนย์นะครับ นี่คือรูเก่า6ล้อนะครับ แล้วก็ซื้อเพจมาเพจแล้วก็เอามาเชื่อมเพราะว่าเพจตัวนี้มันจะเข้ากับไอช่องว่างของกระทะพอดีฮะเนี่ยท่านผู้ชมแข็งแรงทนทานแน่นอน แต่ว่าเวลาจ้างนี่ต้องไปจ้างเพราะพอดีที่นี่เปลี่ยนล้อด้วย <laughs> พอดีนี่เปลี่ยนล้อมีอุปกรณ์ถอด
มันมีบางกึ่งเองอะไรเอง
อ๋อ มาดูครับ นี่ดู ระบบของผานไถหลังนะครับ ผานไถหลังนี่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮดรอลิกนะฮะ โอ้โหนี่เอาลงได้ด้วย นี่ฮะท่านผู้ชมนะคงจับเป็นละ ก็การติดตั้ง กระบอกไฮดรอลิกครับ สไตล์เดียวกับของช่างไก่วังดินครับท่านผู้ชมนะฮะติดตั้งใน แนวนอนนะครับ ติดตั้งแนวนอนแอบข้างตัวโครงรถ ไถนะครับ อันนี้สไตล์นี้คล้ายๆรถไถใหญ่เลยเนาะ
ใช่ครับ
คล้ายๆรถไถใหญ่เลย
ครับ
มีสปริงตัวนี้ตัวช่วย2ตัวเพื่อที่จะให้ยืดหยุ่น
ใช่
เวลาไถน้ำไม่เข้ามันจะได้กระเด้งขึ้นนะครับไม่ต้องไปเลี้ยงไฮดรอลิกเนาะ
ครับ
โอ้เนี่ย ผานไถนี่น่าจะเป็นตาดอกบัวเนาะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
ตาดอกบัวแก้ว
ได้ของเก่ามาก็จับใส่ไปเรื่อย
น่าจะเป็น ตาดอกบัวแก้วนะ ผานไถเนี่ย มา control ด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับช่างเนาะ
ครับ
ระบบไฮดรอลิก โอ้ผมถูกใจ ล้อนี่มากเลยเส้นละเท่าไหร่ครับ
อันนี้เส้นมันเป็นยางหล่อครับแต่หล่ออย่างดีตัวนี้
ยางหล่อดอก
ครับยางหล่อดอกเส้นละ1,400ครับ
ครับ เส้นละ1,400
ครับต้องสั่งพิเศษครับ
โอ้
ถ้าเขาหล่อธรรมดา
ถือว่าถูกนะ
ถ้าดอกมันจะไม่สูงขนาดนี้ ตัวนี้ตัวสั่งพิเศษ
อันนี้มันเป็นยางหล่อดอกเนาะมันถึงถูกถ้าเป็นใหม่ๆมือหนึ่งเลยเส้นตกเส้นละเท่าไหร่ 3,000อยู่ไหมเนี่ย
ไม่น่าจะอยู่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นยางหล่อดอก
ครับ
เราวิ่งในนาเนาะ
ครับ
เราก็ไม่ต้องเอาอะไรมาก
ใช่
รถไถขนาดรถไถเรายังเอาโครงไถนาเดินตาม มาทำเองเลย
ครับ
แล้วมาดูท่านผู้ชมครับมาดูระบบการทำงานนะครับ ก็จะคล้ายๆจากช่างทั่วๆไปนะครับเกียร์ อันนี้เบาะรถไถนี่ก็เหมือนกันฮะ นี่คล้ายๆกัน ตัวนี้ก็คือห้ามล้อซ้าย นะฮะเนาะห้ามล้อซ้ายตัวนี้ห้ามล้อขวาไอ้ตัวนู้นเกียร์
เกียร์
เกียร์
ระบบเกียร์ผมจะมีไปข้างหน้ากับข้างหลังครับเวลาเราใช้งานจะไม่งง
ใช่ใช่ผมว่า ผมชอบมากเลย
ระบบทุกอย่างจะไปข้างหน้าข้างหลัง ไม่มีอย่างนี้มันจะไม่งง
ใช่บางทีบางครั้งก็ทำแบบนี้เนาะงงเหมือนกันบางครั้งก็ใส่ตรงนี้นี่
ครับครับ มันงงครับ มันงงครับ
อย่างนี้โอเคแล้ว
แต่ถ้าระบบนี้มันเหมือนกับเราขับรถยนต์นะเนาะ
ครับครับ
มันไปข้างหน้าข้างหลัง
โอ้เนี่ยโอ้โหนี่เหล็กหนานะเนี่ย
นะครับ
เหล็กหนาด้วยนะ
เพราะ รถไถนาเราเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนักเพราะว่ามันต้องการตัวมันหนักๆอย่างนั้นมันก็ลากไม่ไหว
อ๋อ
มันจะฟรีครับ
อ๋อ อ๋อ
บางคนกลัวแต่รถหนัก
ผมก็ว่าแต่ว่ามัน
ทำบางๆบางๆมันไถไม่ได้
ผมก็จะถามช่างเหมือนกันว่าไม่กลัวรถมันหนักเลยไม่กลัวรถมันจมเลย
เพราะเราลากมันฝังดินไปสามผานเนี่ยมันจะหนักมากๆเพราะตัวมันเบาปุ๊บมันก็ลากไม่ไหวครับมันก็ฟรี
อ๋อ ทางนี้ทางนั้นมันอยู่ที่เครื่องด้วยหรือเปล่า
เครื่องก็ด้วยครับ
เครื่องด้วยเนาะ
แต่ถ้าเกิดมันถ้าตัวมันหนักพอนะพี่รถมันจะไม่ค่อยจะฟรี
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันจะ ครับถ้ามันตัวรถมันเบาน้ำหนักข้างหลังมันเยอะกว่ามันก็จะฟรี
อ๋อ
เครื่องมันไอ้รถไถนาเดินตามมันออกแบบมาเพื่อเครื่อง7แรง8แรงมันก็ไหว
อ๋ออ๋อครับ
แต่มันช้าเฉยๆครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องกลัวมันหนัก
อ๋อ ผมเป็น มาดูทางมีไฟหน้าพร้อมนะครับ ไฟหน้าพร้อม แต่ว่ายังใช้มือสตาร์ทนะครับใช้มือสตาร์ทไม่ได้ใส่ไดชาร์จนะฮะ
ไหนผัดมานี่เท่าไหร่กี่พัน ประมาณเนี้ยถ้าเกิดเราใส่บิดปุ๊บเราก็จะบิดสายมันจะใส่ยากมากๆครับ ถ้าเราสั่งให้
อ๋อ
คิดแล้วตก
เขาอัดมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะถ้าไปจ้างเขาอัดเขา
แต่อุตรดิตถ์นี่มันตัวละ60 บาทนะเนี่ยนี่
ครับ
60นี่อีกตัว มันไม่ใช่รวมนี่นะ
ใช่ใช่
ไม่รวมไม่รวม
มันหนึ่งตัว
ครับเขาจะคิดเป็นตัว
สองตัวนี่
อันนี้นี่60อันนี้60อันนี้ไอ้ตรงนี้แถม
ไอ้นี่มันจะไม่อยู่เนี่ย60มันจะไม่อยู่
ไม่อยู่
ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ไม่แถมเหรอ
ไอ้นี่60 แล้ว
ครับไม่แถมครับ
อ๋อคือเขามีแต่สายมา
ถ้าซื้อสายเราซื้ออุปกรณ์ก็คือถ้าซื้อสายสั่งสายก็ได้แต่สายถ้าเอาพร้อมอุปกรณ์เขาก็จะจัดมาให้พร้อมเขาก็ต้องคิดหนึ่งสอง
อ๋อ อ๋อ
ครับจุดหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมันมีกี่จุด
เฉลี่ยแล้วก็คือเฉพาะสายไฮดรอลิกที่นี่
เยอะมากๆครับ
ห้า หมายถึงรวมค่าแรงของช่างถ้าช่างคิดรวมตีค่าแรงอ่ะ5,000ได้ไหม
5,000
อยู่ไหมหรือไม่ถึง
มันอยู่ที่ว่ามันไปข้างหน้าด้วยหรือเปล่าครับหรือว่าข้างหลัง
นั่นแหละคือผมถามรวมหมดเลย
ถ้ารวมหมด
ตั้งแต่ออกจากแฮนด์วาล์วไปถึงที่ไอ้
น่าจะได้ครับประมาณนั้น
5,000อ๋อ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับจะแตกต่างแต่ละพื้นที่นะครับท่านผู้ชมแฮนด์วาล์วตัวนี้ก็ช่างก็ซื้อมาจากใน YouTube นะครับแล้วก็สายไฮดรอลิกนี่ก็สั่งมาเป็นเมตรเมตรละ300นะครับหัวนี่อีกต่างหากนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ ที่นี่ก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับถึงหรืออาจจะกว่าบาทนั่นแหละแต่ไม่เกิน 6,000 นะช่างเนาะ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับมาดูนี่ผ่านหน้าครับนี่ผ่านหน้านี้โอ้โหแข็งแรง แข็งแรง เป็นเหล็กนี่แข็งแรงเป็นคนทานดีเหล็กแผ่นเดียว ใช้เหล็กซี ไม่ใช่ขออภัยฮะ ใช้เหล็กเหล็กฉากฮะเหล็กฉาก แล้วก็ใช้เหล็กกล่องทำคานใช้เหล็กกล่องทำคานนะ
เหล็กกล่อง4 มิล
เหล็กกล่อง4 มิล เนี่ยท่านผู้ชมครับ เรามาดูความแตกต่างของรถช่างปู่ครับตัวนี้ ตัวคานผ่านด้านหน้าเนี่ยครับท่านผู้ชม ช่างทุกคนที่ผมรีวิวมานะครับ จะมาต่อจากตัวแชสซีตัวนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าของช่างปู ต่อออกมาด้านนอกนะครับเหตุผลของช่างปูบอกว่ามันจะทำให้ โครงแน่นหนานะครับจะทำให้โครงแน่นหนาไม่แกว่งไม่เบียดนะครับไม่แกว่งไม่เบียด ตัวโครงครับใช้เชื่อมเหล็กตัวซีนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ใช้น็อตไม่ได้ใช้น็อตยึดนะครับใช้ลวดเชื่อมนะ ดุมนี้เป็นดุมของอะไรครับช่าง
ดุมเป็นของโตโยต้าครับ
ตัว
ดุมของโตโยต้าเป็นดุมล้อหน้าของโตโยต้าไมตี้
อ๋อ อ๋อ
เอามาตัดทำเป็นคอม้าครับ
อ๋อใส่เข้ามาแล้วก็
ครับใส่คอม้าลงไป เอาเหล็กมากลึงมาเจาะรูครับ
อ๋อไอ้เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กที่เราเอานำมากลึง
ใช่ ครับเอามากลึงเอาเหล็กเอามากลึงเจาะรูก็ใส่สลัก
เจาะรู อ๋อครับ
ครับ แต่อันนี้เป็นของไมตี้ครับชุดดุมล้อนี่เป็นของไมตี้
ขอบเท่าไหร่ครับยางหน้าเนี่ย
14ครับ
ขอบ14นะยางหน้าขอบ14ยางหลังขอบ16ครับ balance กันมากเลยฮะ balance กันพอดีเลย16 14 นี่ จุด ติดตั้งแฮนด์วาล์วของช่างปูนะครับจะอยู่ทางด้านขวามือ นี่ติดตั้งตามความถนัดของช่างนะครับแต่ส่วนมากเขาจะติดทางด้านขวามือนะครับ ไอ้ระบบเกียร์นะนี่คือเกียร์ฮะ
ไม่ใช่ระบบเกียร์ครับ
นี่เกียร์ฮะท่านผู้ชมความแตกต่าง เนี่ยนี่ความแตกต่าง
ง่ายครับ
จะใช้ผมเห็นอันนี้คันที่สองแล้วไอ้คันแรกผมจำไม่ได้ได้เป็นของช่างทองสุขนะที่ติดตั้งเกียร์ระบบที่ไม่ได้ใช้
ครับ
สเตอร์รถสเตอร์เล็กรถมอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วไม่ได้ใช้โซ่
ครับ อืม
ใช้ลูกหมาก
ครับ
เป็นตัวเชื่อมโยงไปหาตัวคันเกียร์ตัวนู้นนะฮะ
ส่วนใหญ่ช่าง
นี่
จะมีของพวกนี้อยู่ก็เลยต้องมาใช้
ครับ ใช่คือ
ดัดแปลงใช้มันไป
เราใช้อุปกรณ์วัสดุในอู่ของเรา
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะ ให้ช่างอู่พาไปไถนะครับรีวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมการทำงานของรถไถคันนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ย นี่ก็คือปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกฮะปั๊มน้ำมันไฮดรอลิก มูเล่นี่เป็นมูเล่หน้า3หรือ3 ครึ่งเนาะ
ครับ3 นิ้วครึ่งครับ
3 นิ้วครึ่งครับมูเล่ ลูกกลิ้งใช้กี่ตัวครับช่าง
ลูกกิ้ง3ครับ
ลูกกลิ้ง3 ตัวเนาะ
3 ตัว
สายพานนี้ใช้กี่นิ้วครับเนี่ย
สายพานนี่รู้สึกว่าจะเป็น118
118อยู่เหรอ
118
ผมลืมถามไปว่าความยาวของล้อจากจุด center ล้อหน้าถึงจุด center ล้อหลังกี่เมตร
อ่า
ตามสายตาน่าจะประมาณ1.40 เมตร ตลับเมตรตลับเมตรเลย ฮะนี่คือมันเป็นเพราะว่ามี FC หลายคนนะครับคอมเมนต์อยากจะรู้ความยาวความกว้างของรถแต่ละคันแต่ละคันแต่ละอู่แต่ละช่างนะครับว่าความแตกต่างของแต่ละอู่แต่ละช่างจะเป็นแบบไหน ไหนๆมาแล้ววันนี้ผมมาไกลนะครับจากอุตรดิตถ์ 100 <laughs> กว่าโลฮะ
ตรงกลางล้อ
ประมาณ 1.40 เมตรนะ กลางจุดล้อเลยฮะ
กลางล้อของผม
กลางดุมล้อเลยครับ
กลางดุมล้อเลยก็ประมาณ
ครับ 1.35
33 34 35เนี่ยนะครับ
ฮะประมาณ35ครับแล้ว ความกว้างของล้อ1.20 เมตร นะ
ของผมนี่เม็ด
1.10 เมตร 1.10 เมตร
10ครับ
10แสดงว่าตัวต่อนี้ไม่ได้ต่อครับท่านผู้ชม
ไม่ได้ต่อครับกลับออกมาเลยใช้ได้เลย
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวแกนเพลานะครับออกมาใส่ล้อเนี่ยออกมาต่อล้อเนี่ยจะไม่มีการต่อนะครับจะใช้ มันจังหวะเจาะเหมาะเจาะกับไอ้กระทะด้วยเนาะ
ใช่ครับ ได้ครับ
กระทะมันแบบมันนูนเข้าหาเลย
มันเป็นรถหกล้อมันจะเป็นกระทะล้อหลังมันจะนูนครับ
ผมว่าโอเคนะ
เม็ดเท่าไหร่นะ20
เม็ด 10ครับของผม
เมตรอะไร 1.10
เน้นว่า
จะอยู่
เมตรทั้งเลยเลย
ถ้าเป็น
บางคนจะต้องเอาไปเข้าล้ออ้อยไง
ถ้าเป็นไอ้กระทะไอ้ปิกอัพก็อยู่ในเม็ด20ธรรมดาก็20
แต่
เพราะว่าถ้าพวกนั้นถ้าเป็นกระทะเนี้ยมันจะมีก๊อก
กระทะปิกอัพมัน ต้องใส่ตัวต่อใช่ไหม
ต้องมีก๊อก
ก็ อันนี้หกล้อมันจะออกมา
มันจะไม่มีก๊อก
ในสายพานก็ นี่น่าจะอยู่ประมาณ 30
เมตร 37ผมว่าประมาณเมตร 37เนี่ย อยู่ไหม
ประมาณร้อยกว่า
10มันจะมีเบอร์นะแต่ตอนนี้มันคงนานๆแล้วคงจะไม่เห็นเบอร์เนาะ
ไม่มีแล้วครับ
มันคงจะลบมัน
ไอ้คันล่าสุดนี่มันเราเขียนเท่าไหร่ร้อย
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างหมูนะครับไปทดสอบการไถการดันให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะให้ช่างปูนะครับทำรถคันนี้ให้ในโซนภาคเหนือนะครับเพราะว่ามีแฟน FC ผมหลายๆคนเหมือนกันนะครับที่อยู่ทาง จังหวัดน่านอยู่ทาง เชียงรายอยู่พะเยาเนี่ยครับที่ดู คลิปของผมอยู่นะครับถ้าอยากให้ช่างปูนะครับประกอบให้ก็อยู่ที่อำเภอลองนะครับ พิกัดก็อยู่ที่หน้าธนาคารออมสินอำเภอลองครับ มาถูกมาง่ายครับจับ GPS มาเลยนะครับว่า ธนาคารออมสินสาขาอำเภอลองนะครับก็ ร้านช่าง ปูนะครับก็อยู่ตรงข้ามกับธนาคารเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมการทำงานของรถไถช่างปูกันนะครับท่านผู้ชมครับไปกันเลยครับ นี่คือล้อเหล็กครับท่านผู้ชม นี่ตัวนี้ตัวต่อล้อเหล็กนะฮะ ตัวต่อล้อเหล็ก เดี๋ยว ช่างปู่จะลอง ดันหญ้าด้วยนะ ลองดันหญ้าเลย ท่านผู้ชมว่าจะลอง ทำให้ดูฮะลองให้ช่างปู่ลองไถใช้ผ่านด้านหน้าครับ ดันหญ้า ดูล้อครับดูล้อ มันเป็นหญ้าสูงนะ เนี่ยลุยฮะป่าหญ้าอย่างเงี้ย เรียบหมดฮะท่านผู้ชมเหมือนกับรถไถใหญ่เลยฮะ ถึงจะไม่ หนักแน่นถึงจะไม่ รวดเร็วเหมือนกับรถไถใหญ่นะครับแต่ว่าการทำงาน สำเร็จความสำเร็จก็คล้ายๆกันนะครับนี่ครับท่านผู้ชม ป่าหญ้ารกๆป่าหญ้ารกๆแบบนี้นะครับ ใช้รถไถดันก็ได้ครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ฮะ โอ้โหได้ดูล้อลอยเลยฮะ เนี่ย ล้อลอยเลยครับล้อลอยครับท่านผู้ชม ล้อลอยเลย เป็นป่าหญ้าครับท่านผู้ชม เป็นป่าหญ้าครับทดลองมาทดลองไถ เนี่ยเดี๋ยวลองดันต้นงิ้วต้นนี้ นี่ต้นงิ้วต้นงิ้วต้นงิ้วโอ้โหต้นงิ้วเป็นไงงิ้วก็งิ้วฮะ โอ้โห ไม่น้อยหน้ารถไถใหญ่เลยฮะท่านผู้ชม เฮ้ย อย่า นะฮะเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ ดูการทำงานของรถช่างปู่แล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าท่านใดที่สนใจอยากให้ช่างปู่ติด ผลิตให้นะครับ ก็เดี๋ยว ฟังรายละเอียดจากช่างปู่นะฮะเชิญช่างปู่ตรงข้างรถหน่อยฮะ สมมุติว่านี่ถ้ามี ลูกค้าที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับ อยากจะให้ ช่างปู่ทำให้เนี่ยสามารถที่จะติดต่อช่างปู่ได้อย่างไร
ก็
ที่เบอร์โทรเบอร์โทรอะไรฮะ หมายเลขเบอร์โทรของช่างปู่เบอร์
เบอร์โทร 08
089
089 954 0627
954 06 0627 โอเคนะครับ
ครับ
หรือจะมาที่อู่ก็อยู่ที่อำเภอลอง อยู่ตรงข้ามกับธนาคารออมสินสาขาอำเภอลองนะครับ มีกี่รุ่นมีกี่ราคาหรือว่ามีรายละเอียดยังไง คือ สมมติว่าถ้าเกิดมีลูกค้ามีโครงอยู่แล้ว มีเครื่องอยู่แล้ว มีผานไถ ช่างอู่จะคิดในราคาเท่าไหร่ครับ ในทรงแบบนี้
ก็ถ้า
มีกี่ step ครับ
ครับก็ถ้า ครบทุกอย่างไถดันก็70,000แต่ครับ 70,000
70,000นี่มันคือรุ่นท็อปเลยใช่ไหม
ครับได้หมดทุกอย่างเลย
คือรุ่นท็อปนี่ได้หมดทุกอย่างครับ
ครับได้
ติด ระบบไฮดรอลิกผานหน้าผานหลัง
ครับ
แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
สีอะไรลูกค้าชอบใจสีอะไรสั่งได้
ครับแต่ถ้าไม่เอาผานไม่เอาผานดันก็ลดได้10,000
70,000 ถ้าไม่เอาผานหน้า
ครับ
ลดได้ 10,000แต่ผานหลังได้
ครับ ได้
ก็จาก 75,000เหลือ 65,000แต่ถ้าไม่เอาผานหลังเอาแต่ผานหน้า
ก็นั่นอ่ะ
อ๋ออย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างใดอย่างหนึ่งก็ลดได้10,000
อ๋อ ลดได้ 10,000อ๋อ
ลดเต็มที่ก็70,000นะครับ70,000
นี่ 70,000นะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับผม ก็ถ้า
ถ้าเกิดยังไงก็ อยู่ที่ ลูกค้าด้วยว่าจะมีงบเท่าไหร่ด้วยได้
อ๋อคุยกันได้
ครับได้
คุยกันได้โอเคนะครับท่านผู้ชมถ้าสนใจก็หมายเลขโทรศัพท์ทางด้านบนนะครับที่
ครับ
0899540627 นะครับที่ช่างปู่นะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับช่างปู่ก็มีช่องยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นะ มีเหมือนกันชื่ออู่ช่างปู่ป.4 หรือเปล่า
ครับ
อู่ช่างปู่ป.4 นะครับท่านผู้ชมฝากกดติดตามอู่ช่างปู่ด้วยนะครับไปดูคลิปย้อนหลังของรถช่างปู่ได้นะครับผลิตไปแล้ว9คันครับท่านผู้ชมไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ผมพรรธน์พล คนรากหญ้าและช่างปู่ต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
ครับ